หวานยันเงา เปิดคำอวยพรณเดชน์ในวันเกิดญาญ่า หวานไม่หยุดเลยจริงๆค่ะสำหรับคู่รักคู่ฟินในวงการบันเทิงอย่างพระเอกหนุ่มหล่อณเดชน์ คุกิมิยะกับนางเอกสาวสวยญาญ่า อุรัสยาที่ไม่ว่าจะทำอะไรไปไหนก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ชม อิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยครั้ง จนหลายคนเชียร์ให้มีข่าวดีได้แล้ว และล่าสุด สิบแปด มีนาคม หกสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวญาญ่าที่มีอายุครบ ยี่สิบแปด ปี ทางด้านหวานใจอย่างณเดชน์ก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพหวานๆ อวยพรวันเกิดให้น้องซะหน่อย โดยได้พิมพ์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นภาษาไทยว่า เจ้าของวันเกิดที่น่ารักสำหรับผมเสมอ แม้จะอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว แต่น้องก็ยังคงเป็นสาวน้อยผู้ร่าเริง กินเก่งเหมือนเด็กๆ อย่างมีความสุข พี่ขอร่วมเดินทางกับน้องตลอดไปนะครับ งานนี้สาวญาญ่าถึงกับรีบกลับมาตอบคอมเมนต์กลับเลยค่ะว่าฮ่าฮ่าฮ่า thank you นะคะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดให้กับญาญ่าด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ